ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน โอวาทธรรมคำสอนหลวงปู่เหรียญวรลาโภ คนเราเกิดมาเพื่ออะไร การที่เราได้ขันธ์ห้าอันเป็นรูปร่างของมนุษย์มานี้นะ บุญกรรมตกแต่งให้มา เพื่อให้เราได้สร้างบุญบารมีเพิ่มเติมของเก่าให้มันมากขึ้นไปโดยลำดับ จนกว่ามันจะเต็มบริบูรณ์ คนเรานี้ถ้าสั่งสมบุญไม่เต็มตราบใดแล้ว ก็จะไม่ยุติลงได้เลย การท่องเที่ยวเกิดแก่เจ็บตายในโลกนี้น่ะ มันก็จะต้องท่องเที่ยวเกิดแก่เจ็บตายในโลกนี้ ร่ำไปอยู่อย่างนั้น เราท่องเที่ยวมาเกิดมาเพื่อสร้างบุญบารมีเพื่อให้มันเต็ม แต่ว่าบางคนก็ลืมตัวบัดนี้นะ ตนเกิดมาแล้วนึกไม่ได้เลยว่าตนเกิดมาสร้างบุญบารมี นึกไม่ได้เลย เมาอยู่กับโลกอันนี้ไปโดยส่วนเดียว ดังที่เราเห็นกันอยู่ บางคนน่ะไม่ได้สนใจในการบุญการกุศลอะไรเลย ไม่สนใจในการที่จะละความชั่ว ทำความดีอะไรเลยก็อยู่ไป กินไปตามยถากรรมอย่างนั้น มีอยู่ถมไป นี่เรียกว่าคนเรามันลืมตัวนะ มันลืมเหตุปัจจัยของชีวิต มืดแปดด้านเอาจริงๆนะ ไม่รู้ตัวว่าตนเกิดมาเพื่ออะไร ไม่รู้จุดประสงค์เลย นั่นแหละ ทีนี้ผู้ที่เคยมีสติสัมปชัญญะ เคยมีศรัทธามั่นในบุญในกุศลมาแต่ชาติก่อนนู้นพอเกิดมาชาตินี้บุญเก่านั่นแหละ มันมาเตือนใจให้ระลึกได้ ให้ระลึกได้ว่าเออ เราเกิดมานี่ เราเกิดมาเพื่อสร้างบุญบารมี บุญบารมีที่เราทำมานั้น มันยังไม่เต็ม ยังน้อยอยู่ จำเป็นที่เราต้องสร้างบุญบารมีให้มันมากที่สุดในชีวิตของเรา แล้วก็ในขณะเดียวกันนะ สิ่งใดเป็นบาปเป็นโทษ เราก็จะพยายามละเว้นให้มันหมดไปเลยจะไม่สะสมไว้ ขึ้นชื่อว่าบาป เพราะมันก่อให้เกิดทุกข์ อันผู้ใดมาระลึกถึงตัวเองได้อย่างนี้ นับว่าโชคดีเหลือเกินนะ นับว่าเป็นคนมีมงคลอยู่ในตนมากมายทีเดียวแหละ เพราะว่าผู้นั้นจะได้พยายามสั่งสมบุญกุศลให้มากขึ้นในตนของตนในเวลาที่มีชีวิตอยู่นี้ เพราะว่าชีวิตของคนเราในยุคนี้สมัยนี้มันน้อยเหลือเกินถ้าใครไม่รีบเร่งทำความดี ไม่รีบเร่งละความชั่วแล้ว ก็จะไม่ได้ทำเลย พอจะอ้างนู่นอ้างนี่ อยู่อย่างนี้แล้วก็ ไปไปหน่อยหนึ่ง ความตายมาถึงแล้วก็เหลวเลย ไม่ได้สั่งสมบุญกุศลไว้ ไม่ได้ละความชั่ว ความชั่วมีอยู่ในใจอย่างไร มันก็ติดสอยห้อยตาม ก่อทุกข์ให้ไปในชาติหน้าต่อไปอีก ไอ้อย่างนี้แหละ มันจึงน่าเสียดายนะ คนเรา ถ้าหากว่าเป็นอย่างว่านี้นะ น้อมกราบในคติธรรมคำสอน พระอาจารย์เหรียญวรลาโภ วัดอรัญญบรรพต อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย ท่านผู้ฟังคะ ถ้าหากว่าเราจะจำแนกสาเหตุของการเกิดของมนุษย์นั้น มีเจตจำนงในการปฏิสนธิแตกต่างกัน โดยเราจะจำแนกดังต่อไปนี้ หนึ่ง เกิดมาเพื่อชดใช้กรรม ชาติก่อนทำบุญไว้มาก ทำบาปไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของกรรมทั้งหมด พอตายไปขึ้นสวรรค์ เสวยสุขไปชั่วระยะหนึ่ง เกิดความไม่สบายใจ จึงตัดสินใจลงมาใช้กรรมเก่าชั่วคราว คนผู้นี้เมื่อมาเกิดใหม่ จะได้รับความทุกข์ทรมาน แต่ความเดือดร้อนนั้นจะไม่มีพลังหักเหให้เขาหันกลับไปทำความชั่วอีก เมื่อชดใช้กรรมหมดแล้ว ก็จะได้กลับไปเสวยสุขบนสวรรค์อีก สอง เกิดมาเพื่อสร้างบารมี เมื่อมนุษย์โลกเกิดความระส่ำระสาย เทพเจ้าผู้ปกครองสวรรค์จะคัดเลือกเทพลงมาช่วยแก้สถานการณ์ เทพเหล่านี้เมื่อลงมาเกิดในโลกมนุษย์ ตลอดชีวิตจะต่อสู้เพื่อสังคม เพื่อความดีงาม เพื่อเสรีภาพไม่หยุดหย่อน แม้สภาวะการคลี่คลายลง เทพนั้นก็จะละร่างไปเสวยสุขในโลกเบื้องสูงต่อไป สาม เกิดมาเพื่อเป็นประมุขเป็นผู้นำ เทพบางองค์ยอมเสียสละความสุขบนสวรรค์ลงมาเกิดเพื่อเป็นผู้นำหรือเป็นประมุขปกครองในคนหมู่มากให้มีความสุข เป็นการสร้างบารมีไปในตัวด้วย สี่ หนีนรกมาเกิด สัตว์นรกบางตนใช้กรรมในนรกยังไม่ทันหมด ก็หนีมาเกิดในโลกมนุษย์ ครั้นนายนิรยาบาลทราบเรื่อง ก็จะให้ยมทูตมาเอาตัวกลับไปทรมานอีก สัตว์นรกในร่างมนุษย์นั้นจะอายุสั้นตายตั้งแต่อายุอย่างน้อย ห้า หนีแดนโจรมาเกิด สัตว์ในแดนโจรบางตนทนทุกข์ทรมานในแดนโจร แต่ยังไม่หมดกรรม จึงหนีมาเกิดในโลกมนุษย์ ทำให้มาเกิดเป็นคนพิการแต่กำเนิด หรือมีอุบัติเหตุทำให้กลายเป็นคนพิการในที่สุด หก หนีแดนเปรตมาเกิด เปรตที่ยังไม่หมดกรรมหนีมาเกิดในโลกมนุษย์ จะเป็นผู้ที่อดอยากยากไร้หิวโหย หาได้ไม่พอเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง อดมื้อกินมื้อ หรือกินแต่ของบูดเน่าของเหลือเดน เจ็ด หนีแดนปีศาจมาเกิด ผู้ที่ชอบรีดนาทาเร้นคดโกงผู้อื่น ตายไปแล้วต้องไปต่อสู้ฟาดฟันกันเองในแดนปีศาจ บางตนใช้กรรมยังไม่หมด ก็หนีมาเกิดในโลกมนุษย์ คนพวกนี้จะเป็นคนอาภัพ ได้รับการดูถูกเหยียดหยาม ถูกเอารัดเอาเปรียบจากสังคมและผู้เกี่ยวข้อง แปด เกิดมาเพื่อเสวยสุข บางคนทำบุญไว้น้อย ทำบาปไว้มาก จึงต้องไปรับกรรมในอบายภูมิ เมื่อชดใช้กรรมหมด ก็ได้กลับไปเกิดในโลกมนุษย์ เพื่อรับผลของบุญที่ทำไว้ คนพวกนี้จะมีนิสัยเลวร้าย ชอบเอาเปรียบคดโกง แล้วร่ำรวยเพราะการกระทำดังกล่าว เขาจะเสวยสุขเพื่อรอวาระสุดท้ายในชีวิต ซึ่งยมทูตจะมารับกลับไปทรมานในอบายภูมิเช่นเดิม เก้า เกิดมาเพื่อเพิ่มเติมบารมีให้เต็ม เทพเจ้าบางองค์ตั้งความปรารถนาที่จะเป็นพระพุทธเจ้า เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า เป็นพระอรหันตสาวก แม้ตัวท่านจะมีบุญบารมีมากมาย แต่เขายังบกพร่องในบารมีธรรมบางข้อ ท่านจึงได้อำลาพรหมโลก ละทิ้งป่าหิมพานต์ หนีจากแดนบาดาลมาเกิดเป็นมนุษย์ คนพวกนี้จะตั้งหน้าตั้งตา กอบโกยเอาแต่บุญบารมี ไม่ยอมสะสมหลักฐาน หรือทรัพย์สมบัติใดเพื่อตนเอง ท่านจะยอมลำบากลำบน ทำแต่ความดีสร้างบารมี บางครั้งคนทั่วไปเลยหาว่าโง่ สิบ เกิดมาเพื่อเสวยสุขและทุกข์ตามกรรมที่ได้ทำไว้ในอดีตชาติ บางคนไม่สนใจเรื่องบุญบาปนรกสวรรค์ คนพวกนี้ทำบุญไว้มากกว่าบาป แต่บุญไม่มากพอที่จะส่งขึ้นสวรรค์ บาปก็ไม่มากพอที่จะส่งลงนรก เมื่อตายไปแล้วจึงต้องกลับมาเป็นมนุษย์อีก เสวยผลกรรมตามที่ได้ทำไว้ในอดีตชาติ เขาจะใช้ชีวิตเฉกเช่นสามัญชนคนทั่วไป แสวงหารักแท้ ดิ้นรนเพื่อหน้าที่การงาน ต่อสู้เพื่อให้มีหลักฐานความมั่นคง ทำดีเพราะเห็นว่าเป็นหน้าที่ที่ควรกระทำ สิบเอ็ด เกิดมาเพื่อทำลายล้าง บางคนเป็นคนที่มากไปด้วยความแค้นไม่ยอมใคร หากในอดีตชาติเขาถูกศัตรูกลั่นแกล้งทรมาน เขาจะต้องหาทางแก้แค้น หากไม่ทันได้แก้แค้น และศัตรูตายไปก่อน เขาก็จะยังไม่ยอมเลิกรา ด้วยอำนาจความแค้น ทำให้เขาเกิดร่วมชาติกับศัตรู เพื่อตามมาทำลายล้างกันตั้งแต่ต้นจนจบ เช่น ลูกชายเจ้าสำราญ ล้างผลาญทรัพย์สินของพ่อแม่ ที่อดออมมาเป็นเวลานาน ภรรยาโขกสับสามี จิกหัวใช้สามีเยี่ยงทาส อาจารย์กลั่นแกล้งนักศึกษาจนต้องลาออกไม่ได้รับประกาศนียบัตร ประกอบการค้าเล็กๆ แต่ถูกนายทุนใหญ่กลั่นแกล้งจนตัวเองล่มจม แบบนี้เป็นต้น สิบสอง เกิดมาเพื่อปลดเปลื้องคำสาป บางคนทำบุญไว้มากแต่ไม่เคยประพฤติศีลให้ครบถ้วน เมื่อตายไปได้ขึ้นสวรรค์ แต่ไม่รู้จักประพฤติตนให้เหมาะสม เทพเจ้าผู้ปกครองสวรรค์จึงใช้อำนาจบันดาลให้เขาลงมารับบทเรียนบางอย่างในโลกมนุษย์ มนุษย์พวกนี้ลงมาเกิดด้วยฤทธิ์คำสาปของสวรรค์ และด้วยบุญที่ทำมามาก เขาจึงมาเสวยสุขในโลกมนุษย์ แต่เป็นแบบมีขอบเขต เช่นมีเงินทองมากมาย แต่คิดทำการใหญ่เมื่อใดก็จะขาดทุนป่นปี้ มีอาการแพ้วัตถุบางอย่าง เช่น ขึ้นเครื่องบินไม่ได้ เพราะมีอาการแพ้รุนแรง หรือต้องบูชาเทพบางองค์ ถ้าขาดบูชาเมื่อใด มักมีเรื่องเดือดร้อนตามมา สิบสาม เกิดมาเพื่อทดสอบอุดมคติ บางคนทำความดีไว้มาก ตายไปได้ขึ้นสวรรค์ ได้รับความเมตตาจากเทพฝ่ายบริการ ครั้นสนิทสนมกันดี ก็สงสัยว่าไฉน เทพฝ่ายบริการ ซึ่งบุญบารมีใกล้เคียงกับตนเอง จึงมีฤทธิ์เหนือกว่า สามารถไปมาระหว่างโลกสวรรค์ โลกมนุษย์ และโลกทิพย์ได้ จึงได้ตั้งความปรารถนาที่จะมีฤทธิ์แบบเทพฝ่ายบริการบ้าง จึงขออนุญาตเทพเจ้าผู้ปกครองสวรรค์ ลงมาสร้างฤทธิ์อำนาจในโลกมนุษย์ มนุษย์พวกนี้จะมาเกิดในหมู่โจร เกิดมาท่ามกลางคนชั่วคนเลว อันธพาล ผู้มีอิทธิพล นักการเมืองที่มีอำนาจ นี่คืออุปสรรคหรือบททดสอบสำหรับเขา ถ้าเขาปรับตัวเข้ากับบุคคลเหล่านั้นได้ ย่อมร่วมมือทำความชั่ว เขาจะมีความสุข มีอำนาจในโลกมนุษย์ แต่จะไม่มีฤทธิ์อำนาจตามที่ปรารถนาเอาไว้ ถ้าเขาเข้มแข็ง เป็นคนดีในหมู่โจร ไม่ยอมทำความชั่วแม้ถูกบีบคั้น เมื่อเขาตายก็จะตายในขณะที่คุณความดียังอยู่ เมื่อเขาตาย สวรรค์จะต้อนรับเขา เขาคือครูยาน ทูตสวรรค์ เขาจะมีฤทธิ์อำนาจไปมาข้ามห้วงเวลาได้ สามารถปรากฏตัวในโลกมนุษย์ เพื่อรับวัตถุทานที่บุตรหลานบำเพ็ญกุศลไปให้ หรือปรากฏตัวในแดนสวรรค์เพื่อเสวยสุข หรือปรากฏตัวในอบายภูมิ เพื่อศึกษาเรื่องผลของกรรม สิบสี่ เกิดมาเพื่อเปลี่ยนวงจรชีวิต มนุษย์บางคนเกิดมาทำบุญน้อย ทำบาปมาก หลังจากตายแล้วต้องรับโทษ เมื่อรับโทษหมดไปประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ และดำเนินชีวิตแบบเดิม คือทำบุญน้อย ทำบาปมาก วงจรชีวิตก็จะหมุนเวียนระหว่างโลกมนุษย์กับอบายภูมิ จนก่อนจะละโลกครั้งหลัง เขาได้พบสมณชีพราหมณ์ เกิดความเลื่อมใส ทำให้เริ่มหันหน้าเข้าวัด แต่ผลบุญยังน้อยมิอาจต้านทานกระแสบาปได้ ตายไปจึงต้องไปรับทุกข์ในอบายภูมิตามเดิม ก่อนตายได้ตั้งสัจจะอธิษฐานว่าจะทำความดีเพื่อไม่ให้ตกต่ำไปกว่าเดิม ดังนั้นเมื่อเกิดมาก็ยังต้องทนทุกข์ทรมาน เป็นคนอาภัพ ทำคุณคนไม่ขึ้น ปิดทองหลังพระ แต่เขาจะฝืนทำความดี ถึงแม้ว่าจะกลายเป็นคนดีที่โลกไม่แยแส เมื่อจบชีวิตแล้ว ทูตสวรรค์จะมารับวิญญาณไปสู่สวรรค์เบื้องสูง วงจรชีวิตจะเปลี่ยนไป ได้เสวยสุขในสวรรค์ สิบห้า เกิดมาเพื่อก่อตั้งศาสนา เมื่อใดที่ศาสนาเสื่อมทรามจนเหลือแต่หลักวิชา และพระโพธิสัตว์จะมาจุติในโลก เหล่าทวยเทพจะติดตามลงมาเพื่อช่วยกันประกาศหลักธรรม เพื่อให้ศาสนาดำรงอยู่ เป็นที่พึ่งของคนทั่วไป สิบหก เกิดมาเพื่อรับพุทธพยากรณ์ ในโลกธาตุหนึ่งจะมีพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้พร้อมกันสองพระองค์ พร้อมกันมิได้เป็นอันขาด ในขณะที่หลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้ายังอยู่ครบครันมั่นคง หากจะมีใครคนหนึ่งอ้างตัวเป็นพระพุทธเจ้าองค์ใหม่ เขาผู้นั้นเป็นคนโกหกหลอกลวงอย่างหน้าด้านที่สุด ขณะที่พระโพธิสัตว์องค์หนึ่งจุติลงมาตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อประดิษฐานพระศาสนา พระโพธิสัตว์ผู้ที่จะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าองค์ต่อไป ก็จะติดตามลงมาเกิดเป็นมนุษย์เพื่อรับพุทธพยากรณ์ เป้าหมายของพระโพธิสัตว์คือพุทธภูมิ ดังนั้นจะพร่ำสอนชี้แจงอย่างไร พระโพธิสัตว์ก็มิอาจบรรลุคุณวิเศษอันใดได้ พระโพธิสัตว์เกิดมาเพื่อรับพุทธพยากรณ์เท่านั้น สิบเจ็ด เกิดมาเพื่ออุปถัมภ์ บางคนเคยทำบุญร่วมกัน แต่ไม่ได้ทำบาปร่วมกัน คนหนึ่งตายแล้วไปสวรรค์ อีกคนหนึ่งเกิดบนโลกมนุษย์ คนที่เกิดบนโลกมนุษย์จะยิ่งได้รับผลบุญมากเต็มที่ เมื่ออยู่ร่วมกับคนที่อยู่บนสวรรค์ หากคนที่อยู่บนสวรรค์ลงมาเกิดและอยู่ร่วมด้วย คนที่อยู่บนโลกมนุษย์ก็จะมีชีวิตที่ดีขึ้น ตัวอย่างเช่น ลูกบางคนเกิดมาทำให้พ่อแม่ร่ำรวย ค้าขายคล่อง การงานก้าวหน้า แต่ตัวลูกเองประพฤติตัวเกเร ถ้าพ่อแม่ไม่ไล่ออกจากบ้าน ก็จะทำให้ความเป็นอยู่ของพ่อแม่เดือดร้อนอีก สิบแปด เกิดมาเพื่อรับใช้อุปถาก เมื่อเทพเจ้าจุติลงมาเกิดเป็นมนุษย์ เพื่อเพิ่มเติมบารมีธรรมให้เต็มเปี่ยม เทพฝ่ายบริการ เทพผู้รับใช้ประจำตัว จะติดตามลงมาเกิด โดยทิ้งช่วงห่างประมาณ สิบ ปีถึง ยี่สิบห้า ปี เมื่อเทพเจ้าพระองค์นั้นในร่างมนุษย์ สร้างบารมีตนเอง เทพรับใช้ก็จะมามอบตัวเป็นลูกศิษย์ คอยช่วยเหลือประพฤติดูแลเทพองค์นั้น เมื่อเทพองค์นั้นอำลาจากโลกมนุษย์ เทพรับใช้ก็จะอยู่ปฏิบัติงานจนเรียบร้อย แล้วก็จะติดตามกลับไปรับใช้ในโลกทิพย์ต่อไป สิบเก้า เกิดมาเพื่อทดสอบพรหมวิหารธรรม เทพเจ้าผู้สละพรหมโลกมาเกิดในโลกมนุษย์ เพื่อสร้างบารมี เลื่อนอันดับเป็นเทพเจ้าผู้ปกครอง ปกติจะเป็นนักบวช อุทิศชีวิต เพื่อความรุ่งเรืองของศาสนา เป็นนักปฏิบัติธรรมผู้ไม่หวังลาภยศ วางเฉยได้ทั้งต่อคำยกย่องและคำด่า เพราะในหัวใจของท่านอัดแน่นไปด้วยหัมมะตัณหา ไม่มีที่ว่างเหลือสำหรับกามตัณหา ยี่สิบ เกิดมาเพื่ออนุรักษ์ประเพณีโบราณ ยามใดที่โลกมีวิญญาณชั้นสูงมาเกิดน้อย วิญญาณชั้นต่ำมาเกิดมาก พวกเทพจะอาสามาเกิดเป็นมนุษย์ เพื่ออนุรักษ์ประเพณีโบราณ เทพเหล่านี้จะได้รับความเจริญในชีวิต ได้รับความคุ้มครองจากสวรรค์ เป็นการตอบแทน ประเพณีโบราณได้แก่ ศิลปะวิทยาการอันเก่าแก่ เช่น ไสยศาสตร์ โหราศาสตร์ ดนตรี การขับร้อง ฟ้อนรำ วรรณคดี จิตรกรรม ประติมากรรม วัฒนธรรม จะเห็นได้ว่าไม่ว่าจะเกิดมาทำไม ทำไมถึงต้องเกิดมา สิ่งเหล่านี้ล้วนหนีไม่พ้นเรื่องบุญและบาป แต่การที่เราเกิดมาแล้วเป็นสิ่งที่ผ่านมาแล้ว เราไม่สามารถกลับไปแก้ไข หรือเปลี่ยนแปลงอดีตได้ แต่สิ่งที่เราสามารถทำได้ในชาตินี้ก็คือ เราเลือกที่จะทำบุญหรือทำบาป แล้วคุณล่ะ เลือกที่จะเป็นอะไร น้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ ขอขอบพระคุณที่มาเนื้อหาข้อมูลมาณที่นี้ที่ได้จัดทำเนื้อหาดีๆแบบนี้ เพื่อเผยแผ่เป็นธรรมทาน เพื่อให้ผู้ฟังได้รับฟังกัน การให้ธรรมทานนั้นถือเป็นการให้ทานที่ได้บุญสูงสุด ขอขอบพระคุณและขออนุโมทนาสาธุกับท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังในครั้งนี้ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งที่ดีอยู่ในศีลในธรรม คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณค่ะ